สวัสดีครับคุณผู้ชมกลับมาต่อกันใน Creepy Tale part ที่สองนะฮะ เอ่อดูเหมือนว่าเราจะเดินทางมาถึงปราสาทบางอย่างนะครับเป็นปราสาทของเจ้าเด็กผู้หญิงคนนั้นหรือเปล่านะ หรือว่าเพื่อนเราจะถูกจับตัวไว้ในนี้เอ่อไหนเข้าไปดูซิ อ๋อเป็นห้องสมุดเหรอ เป็นห้องสมุดใช่ไหมมีอะไรให้เก็บบ้าง ค่อยๆเดินไล่หาไปตามชั้นหนังสือนะฮะ คือเกมนี้มันไม่มีหินอะไรบอกเลยอะ ต้องแบบ นี่ไง เก็บอะไรมาเนี่ยหิน คือต้องคำทางเอาเองอะครับว่าบางอย่างเก็บได้นะบางอย่างเก็บไม่ได้อ้าว เดี๋ยวนะ อันนี้มันลากได้ ลากทำไมอะ หรือว่าต้องเก็บอะไร เอ๊ะ เฮ้ยพอเดินพอแบบกระโดดขึ้นไปอยู่ข้างหลังมันนะครับ มันกลายเป็นการแอบอะเนี่ยมันแอบซ่อน อ๋อเอาไว้แอบเหรอ โอเคโอเคงั้นเดี๋ยวลากลากมาก่อน <laughs> ลากมาทำไมไม่รู้ลากมาก่อนงี้ป่ะ เอาขึ้นชั้นสองได้ไหมเนี่ย ไม่น่าได้ อ่าปล่อยไว้ก่อนปล่อยไว้ก่อน อันนี้เก็บเชิงเทียนได้ไหม เอ้าดึงเชือกได้ อ๋อ เข้าใจแหละอันนี้ดึงเชือกอันนี้นะครับมันจะไปกระตุกเชือกที่อยู่ชั้นสองอ่ะเห็นไหม กระตุกเชือกชั้นสอง ส่วนถ้าดึงเชือกอันเนี้ย มันจะกระตุกเชือกชั้นหนึ่ง แต่ว่าทำอย่างนั้นทำไมอ่ะ ไม่มีประโยชน์เลย นี่ล่ะ ไม่ได้ มามาดูชั้นสองกัน ไอ้ยาข้างบนเหมือนจะมีสัตว์ประหลาดครับ อ่าเก็บเอ่อเบ็ดตกปลาได้ไหม ได้ แล้วมีเบ็ดตกปลาเฉย เดี๋ยวนะกด Y เพื่อใช้ ใช้ไม่ได้อ้าว แสดงว่าต้องใช้ถูกจุดอะสิ เฮ้ยนี่นี่นี่ตรงนี้เหมือนจะมีก้อนหิน นี่เก็บเลย อ่าเฮ้ยตรงซ้ายก็มี เก็บมา อุ้ยหินอักขระรูนเต็มเลยอ่ะเก็บมาทำไมเยอะแยะวะเนี่ย แล้วก็ข้างบนเหมือนจะขึ้นไปไม่ได้นะเนี่ยสัตว์ประหลาดมันเฝ้าอยู่อ่ะ อืม ต้องทำยังไงวะ ตรงนั้นมีตู้ด้วย ถ้าเราขึ้นไปมันจะไปโผล่บันไดนี้ ไม่ได้อ่ะขึ้นไม่ได้แน่ๆอ่ะ เอ เนี่ยถ้าขึ้นมามันจะโผล่บันไดนี้ ไม่ได้ไม่ได้กลับก่อน เดี๋ยวมันก็หันมาแล้วเนี่ย อืมผมว่าเดี๋ยวผมไปที่อื่นก่อนดีกว่าครับผมว่าตรงนี้มันน่าจะยังทำอะไรไม่ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวออกก่อน เราจะต้องเอาหินอักขระรูนเนี่ยไปทำอะไรบางอย่างแน่ๆเลย นะ แต่ตรงเมื่อกี้ผมขึ้นไปชั้นบนไม่ได้นะมันมีสัตว์ประหลาดเฝ้าอยู่ อันนี้อะไรอ่ะ เอ่อ เหมือนจะมีกลไกบางอย่าง ใช้งานยังไงวะ อันนี้ลิฟต์หรือเปล่า ใช่ไหมเป็นลิฟต์ อุ้ย เอ๊ะ อ้าว หรือว่าต้องเหยียบให้ถูกว่ะ เอ้ย ต้องเหยียบให้ถูกอันแน่ๆเลย อ้าว ไม่ใช่ เดี๋ยวนะ ขอสุ่มก่อนนะคุณผู้ชม อันนี้แล้วก็อันนี้ ก็อันนี้ อันนี้หรือเปล่า อ่ะถูกต้อง แล้วก็กลับ แล้วก็ไปทางขวา แล้วก็ขวาสุดไปเลย เฮ้ยใช่ว่ะ โอ้โห ดวงจัดๆ อ่า แล้วก็มาอันนี้เหรอ อาจารย์ หรือว่าเมื่อกี้มันขึ้นไปสูงสุดแล้ววะ โอ้โถเอ้ย แบบ แล้วก็แบบนี้ แล้วก็เดินย้อนกลับมาตรงนี้ แล้วก็หยิบคันโยก หยิบเลยไม่ได้ ต้องเหยียบอีกอันนึงก่อน เหยียบอันไหนอ่ะ อันนี้เหรอ โอเค ถูกต้อง แล้วจะหยิบคันโยก โดยไม่เหยียบปุ่มยังไงวะ อึ๊บปึ๊บ อย่างนี้ อ๋อ โอเค เหยียบได้แล้วไม่เป็นไร อ้าว ดึงคันโยกสิ ดึงคันโยกไม่ได้เหรอเพื่อน ทำไมอ่ะ เอ๊ะ เออ ก็ดึงได้นี่ <laughs> แล้วมันทำมือแบบ ไม่ได้ ไม่ได้ ตั้งหลายรอบ เฮ้ย คุณผู้ชมเหมือนลิฟต์ตัวขวามันจะลงมาแล้วนะ เดี๋ยวนะ ดึงขึ้นไปก่อน อ่าฮะ ดึงมาแบบนี้ ทางขวานี่อะไรอ่ะ กระพวนเหรอ กระดิ่ง แล้วเนี่ย ทำอะไรไม่ได้เลย อ่า ตรงนี้เหมือนจะมีรูกุญแจด้วยนะครับ แต่ว่าผมไม่มีรูกุญแจดิ นะ ไม่มีกุญแจอ่ะ งั้นลงข้างล่างก่อน เอากระดิ่งมาทำอะไรวะ อืม ออกมา เอ้ยเจอ อะไรอะไรเกิดอะไรขึ้น อ๋อ ไอเด็กนั่นมันกลับมาแล้วครับคุณผู้ชม พร้อมกับสัตว์ประหลาดตัวใหม่ ไอสัตว์ประหลาดตัวที่โดนจับมาเนี่ย ดวงตามันไม่เป็นสีสีนะ เป็นสีขาว แต่ว่าตัวอื่นๆเนี่ยเป็นสีสีหมดเลย อ๋อ กลับมาแล้ว อย่าบอกนะว่านั่นคือ คือเพื่อนเราอะเพื่อนเราโดนทำให้กลายเป็นสัตว์ประหลาดปะเนี่ย เฮ้ย เอายังไง เออเอาลงมา แล้วก็ เฮ้ย เฮ้ย โอ้ เด็กผู้หญิงคนนี้มีความสามารถในการส่งผีเสื้อเข้าไป ไปสิงสู่สัตว์ประหลาด อ๋อ เข้าใจแหละ แบบนี้นี่เอง นางสามารถที่จะควบคุมสัตว์ประหลาดได้ด้วยผีเสื้อ อันนี้เราเข้าไปได้ไหมอะ ไม่ได้ ไม่ใช่ว่าเราเดินเข้าไปใกล้ๆแล้วผีเสื้อมัน มันเข้าไปในสัตว์ประหลาดนะ แล้วก็ไล่เรานะ โอเคไม่นะ ฝั่งนี้มีเอ่อ แม่น้ำ เฮ้ยเรามีเบ็ดตกปลาอยู่นี่ตกปลาซะเลยนี่ ฮ่าฮ่า อะแล้วได้ปลาจริงๆด้วยตกอีกได้ป่ะ เออเออเออโอ้ยได้หลายตัวเลยอ้าวจะมาถือเป็นตัวเดียวเหรอ เอาเหรอเก็บหลายตัวไม่ได้เหรอ เดี๋ยวนะผมได้ปลามาแล้วผมได้กระดิ่งมาแล้ว เอาไปทำอะไรวะ หรือว่าเอาปลามาห้อยตรงนี้ เดี๋ยวนะ ปุ๊บ นี่ห้อยเลย เอาจะห้อยปลาไม่ได้ห้อยกระดิ่ง เออห้อยกระดิ่งก็ได้แล้วห้อยกระดิ่งทำไมอ่ะ อ๋อผมเข้าใจแล้วคุณผู้ชม นี่ ดึงเลยเรียกสัตว์ประหลาดมาแล้วก็แอบฮ่ามาให้ต้นไม้มาเพื่อการนี้นี่เอง อ้าว ไม่มาเหรอ ทำไมอ่ะ หรือว่าเราต้อง ไปล่อทีละชั้นว่ะเสียงมันไม่ดังพอใช่ไหม น่าจะใช่ คือเสียงกระดิ่งมันแบบจากชั้นหนึ่งมันดังไปไม่ถึงชั้นสามไงนะ ดึงก่อนอืม แบบนี้ มาแล้ว เฮ้ยมันจะลงมาชั้นล่างหรือเปล่าแอบก่อน ไม่มีใครแฮะกลับขึ้นไปดีกว่า อ้าวแล้วผมจะล่อมาชั้นหนึ่งได้ยังไงอ่ะ อย่าบอกนะ ว่า ต้องใช้ความเร็วอ่ะ จริงปะเนี่ย ใช้ความเร็วใช้ความเร็ว เร็ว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 หยิบกระดิ่งมา ลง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  อ่าต้องใช้ความเร็วครับคุณผู้ชมกระโดดมาติดกระดิ่ง ปึ๊บกระโดดกลับ สั่นกระดิ่งอีกทีนึงไม่ใช่อันนั้นอันนี้ เออเราก็โดดแอบพุ่มไม้ อ่าเนียน เนียนแน่นอน ลงมาลงมา ทีนี้ อุ้ยมันใกล้เกินอ่ะ อ่ะเวแล้ว อุ้ยมันเห็นหรือเปล่าไม่รู้ไปก่อนแล้วอุ้ยเมื่อกี้มันใกล้เกินอ่ะผมน่าจะลากต้นไม้ออกมาห่างๆหน่อยเวละหาที่แอบก่อน ตู้นี้แอบได้เปล่า ไม่ได้อุ้ยเสียงมันกำลังกลับมาเดี๋ยวเดี๋ยวผมขึ้นข้างบนเลย หนีก่อนหนีก่อนหนีก่อนนั่นไงอุ้ยเกือบไปแล้ว อ้าวเก็บอะไรมาเนี่ย หน้ากากเหรอ เก็บหน้ากากมาอุ้ยมีหินมีหินเก็บก่อนอู้หินเยอะมากอะ ตรงนี้เปิดไม่ได้เปิดไม่ได้ เอ้าแล้ว <laughs> ใส่หน้ากากเฉยเลยผมพยายามกด X แบบรัวๆครับเพื่อที่จะหาว่ามันทำอะไรได้บ้าง โอเคหยิบอันนี้มา อืม หินเพียบเลยกับปลาเอาปลามาให้นกป่ะ เอามันปีนไม่ได้อะ เดี๋ยวนะ ทำอะไรได้อีก ทำอะไรไม่ได้เลยแล้วนี้คืออะไร อ๋อหมุน ยังไงอะ อ๋อแบบนี้เหรอ อุ๊ยแล้วหย่อนไปข้างล่างได้ด้วย เอ๊ะ หรือว่า ใช่ใช่ไหมใช่เอาปลามาติด แล้วทำอย่างนั้นเพื่ออะไรอ่ะ เนี่ย เอาปลาไปให้มันกินเหรอเอาปลาไปให้มันกินทำไมวะ นี่ไงนี่ไงมันมาแล้ว เฮ้ยยังไง กินไหมพี่ อ่า อ้าวกินเข้าไปเลย เอ๊ะ แล้วเราเอาปลามาให้มันกินทำไมอ่ะ อ้าวแล้วผมจะลงข้างล่างยังไงเนี่ยเวรละ เวรละ <laughs> เออ ไม่ได้คุณผู้ชมผมลงไม่ได้แล้วอ่ะ นี่เปิดตู้ก็ไม่ได้ ลงก็ไม่ได้ ลงฮะ ไม่น่ารอดแล้ว <laughs> เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมกลับไปตกปลาใหม่ก่อนครับคุณผู้ชม เดี๋ยวนะเดี๋ยวรอบนี้ผมจะกลับขึ้นไปข้างบนนะครับแล้วก็เอาปลาห้อยเหมือนเดิมเลยแต่ว่าคราวนี้ผมจะห้อยสูงๆหน่อยเอาแบบให้มันเอื้อมไม่ถึงอะนะ ป้าจริงเมื่อกี้นี้ <laughs> ให้มันกินเฉยเลยโธ่เอ้ยนี่เอาห้อยสูงๆแบบนี้เลย เดี๋ยวเดี๋ยวหย่อนหย่อนมาล่อมันก่อนฮัลโหลเพื่อน มากินเร็ว มีปลาสดๆอยู่ตรงนี้ อ่าหันมาแหละทีนี้ก็นี่เลย นี่เลยสูงๆเลยอย่าไม่ต้องกิน <laughs> ได้ผลไหม เดินมาแหละ อ่าถูกต้อง ทีนี้ตอนมันสนใจปลาอยู่เราต้องทำอะไรอ่ะ เราต้องไปรื้อของในห้องนี้เหรอ ตรงนี้ไม่ได้ ไม่ใช่ไม่ได้จะกลับขึ้นข้างบน ไม่ได้จะกลับขึ้นข้างบนผมจะเปิดตู้ เปิดตู้ เปิดไม่ได้ แล้วหนังสืออ่ะ อ้าว อะไรเนี่ยอ๋อมันเอาหินที่เราเก็บมามาใส่ อันนี้กระดานหมากรุกเหรอ อุ๊ยเราเล่นยังไงอ่ะ อ๋อเล่นเหมือนไอลิฟอันนั้นแน่เลยต้องกดให้ถูก เอากดมั่วเลยเรียงเรียงไป อ่าแล้วก็กดอันแรกใหม่หมดเลย อ่าเรียงเรียงไป ความมั่วนี้ <laughs> เรียงไปเรื่อยๆแล้วมันเรียงยังไงอ่ะ เอ๊ะ เอาเฮ้ยหล่นหมดเลยโอ้โห ต้องเรียงใหม่หมดเลย อ๋อ ทีนี้ทีนี้เมื่อกี้ผมกดอันเนี้ยมันเอาใหม่หมดเลยเดี๋ยวกดอันนี้แล้วกัน โอเคถูกต้อง แล้วก็กดโอ้โหไม่กล้ากดเลยกลัวมันเริ่มใหม่ โอเคได้อันนี้ล่ะได้อันนี้ ได้ อันนี้ละกัน โอ้ยโคตรฟลุกอ่ะ เออได้สองรอบได้เลยยังแจบอ๋อ กุญแจ ขอบคุณครับ ขอแหละนะ เอามาเปิดตู้นี้ป่ะ ไม่ใช่ เฮ้ยกุญแจอันนี้เป็นรูปฟันเฟืองครับผมว่าต้องเป็นห้องเครื่องยนต์แน่ๆเลยไปแหละ ปล่อยไอ้ตัวนั้นมันกินปลาไป กุญแจรูปฟันเฟืองอ่ะต้องเป็นกุญแจของห้องห้องเครื่องยนต์แน่ๆ เนี่ยตรงเนี้ย มา มาใส่เลย หมุนไป อ๋อบันไดลับ โดดขึ้นไปเลย ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บชุบปั๊บอาจจะเอาเฮ้ยหล่นโอ้โหหล่นเอาใหม่เอาใหม่ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บชุบปึ๊บอันนี้ อันนี้ แล้วก็อันนี้ฟู เฮ้ย เอ้า อุ๊ยดีนะไม่ตายอ่ะ เอ้าทำไม ทำไมหล่นอย่างเงี้ยมันไม่ใช่ว่าเปิดแล้วเหรอ อ๋อคุณผู้ชมเห็นแล้วไอ้บันไดขั้นสุดท้ายอ่ะเหมือนมันยังหุบอยู่อ่ะมันไม่เปิดออกมา เอาแล้วเปิดยังไงอ่ะ คือขึ้นไปแล้วมันไม่เปิด เนี่ย มันไม่เปิดอ่ะ ทำยังไงวะ จริงๆข้างล่างเนี่ยมันเหมือนมีแง่งอะไรออกมาด้วยนะครับแต่ผมไม่รู้ว่ามันคืออะไร เอ เฮ้ยหรือว่า อ๋อ อ๋อมันใช้เบ็ดตกปลา ใช้เบ็ดตกปลาเกี่ยวโอเค อาจจะเฮ้ยว่าเฮ้ยโอ้โห ลื่นอีกแล้วโอ้โหล่วงได้ล่วงดีคือมันเป็นเกมที่พื้นลื่นมากเลยคุณผู้ชม อ้าวไปไม่ได้อีกแล้วไปไม่ได้เพราะว่าบันไดมันไม่ลงมาถ้างั้นแล้วก็ใช่ใช่ไหมนี่ อ้าวหักเลยโอ้โถเอ้ยเบ็ดตกปลา หักเลย แม่เบ็ดตกปลามีประโยชน์มากเลยครับ อันนี้เรามาถึงห้องนี้แล้ว เฮ้ยมีกรงด้วยอ่ะ เอ๊ะ ช่างมันก่อนไปต่อฮะ เราขึ้นมาถึงบนนี้แล้ว แล้วยังไงต่อ อุ้ย มีวิญญาณมาแอบดูเราเต็มเลย <laughs> โคตรหลอน เราต้องขึ้นไปข้างบนเหรอเดี๋ยวนะผมปีนก่อนอึ๊บ ไม่ได้ ไม่ได้เว้ย ถ้างั้นเราต้องโดดไปฝั่งนู้นเหรอ ถามจริง เฮ้ยเราต้องโดดไปฝั่งนู้นเหรอไกลเกินเดี๋ยวผมวิ่งก่อนวิ่งก่อนยายอ้าวแม่งเอ้ยวิ่งไม่ได้ เฮ้ยมันไกลเกินมันโดดไม่ถึงหรอก ไม่ปะวะเอาลองดูก่อนเฮ้ยจะอ้าวหล่น โอ้ เฮ้ย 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 คุณผู้ชม วิญญาณที่มันคอยตามดูเราอยู่เป็นวิญญาณดีเหรอเนี่ย ไม่ใช่วิญญาณชั่วร้าย โอ้โห แต่ไอเด็กเนี่ย <laughs> ชั่วร้ายแน่นอน เดี๋ยวนะมันอยู่ห้องฝั่งนู้น ไอเด็กนี่มันควบคุมสัตว์ประหลาดได้ แสดงว่ามันเป็นคนที่จับจับเพื่อนเรามาอย่างแน่นอน เดี๋ยวนะ ผมรื้อของก่อน มีอะไรรื้อได้บ้าง โดดขึ้นเตียงได้ไหม ไม่ได้ นี่ล่ะ ไม่ได้ อะ มีหนังสือ อะไรอ่ะ หนังสือ โอ้โห มันอ่านยากมากอ่ะ มัน โอ้โห ข้อมูลมันมั่วมาก ผมไม่ผมไม่เข้าใจเลยมันคืออะไร เดี๋ยวขึ้นไปข้างบนก่อน อ่า ฝั่งซ้ายมีอะไรไหมครับ อ้าว เก็บผีเสื้อมาเฉยเลย มีอะไรไหมเปิดตู้ได้ป่ะ ไม่ได้ เก็บกระป๋องน้ำไม้กวาดไม่ได้ อันเนี้ย อันนี้ได้ว่ะ อ้าว ผสมยา อุ้ย เหมือนไอ้นี่เลยอ่ะ ผสมเห็ดเลยอ่ะ เดี๋ยวนะ ถ้างั้นผมต้องหาสูตรก่อนนะดิ ใช่ไหม อ่ะ ผสมให้หมดเลย <laughs> ใส่ทุกสูตร อ่ะ โอเค เสร็จแล้ว อ๋อ เสร็จแล้วเปิดไฟ เป็นไง ออกมาแล้ว ยาสูตรผสมทุกทุกสี เหลืองอ๋อยเลย เออ อุ้ย มีสัตว์ประหลาดอยู่ โดนจับ เออ เข้าไปใกล้มันจะโจมตีเราไหมอะ ไม่เหรอ อะ เฮ้ย เราปล่อยผีเสื้อเข้าไปให้มัน ให้มันอยู่ในปากสัตว์ประหลาดได้ด้วย เอ๊ะ ทำไมอ่ะ เราจะ เราจะทำเหมือนเด็กคนนั้นเหรอ เราจะควบคุมสัตว์ประหลาดเหรอ โดยการปล่อยผีเสื้อเข้าไป แต่เมื่อกี้เหมือนมันจะไม่ได้นะ ไม่ไม่ได้ไม่ได้ กดอะไรอีกบ้างไง เอ่อ กดตรงนี้ ตรงนี้เรากดไปแล้ว อันนี้มันกลั่นยาออกมาใช่ไหม เดี๋ยวนะ อ๋อ เอาผีเสื้อไปจุ่ม โอเค อ่ะ เอามาให้กินใหม่ กินเลย อุ้ยผีเสื้อกลายเป็นสีแดงแล้วคุณผู้ชม เงียบเงียบเงียบอ้าว ไม่ได้ผล ไม่ได้ผลเหรอ อ่า อันนี้ แล้วผมจะรู้สูตรยาได้ยังไงอ่ะว่าต้องใช้อันไหน เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ผมว่าผมต้องไปหาสูตรก่อนนะ หาสูตรยาก่อน ทางขวานี่ไปไม่ได้แน่นอน อ่า สูตรยามันต้องอยู่ในนี้แหละ ดูยังไงวะเนี่ย เฮ้ยอันนี้มันมีสูตรเห็ดด้วยเห็นป่ะคุณผู้ชมสูตรเห็ดของไอ้บ้านบ้านแม่มดอะ แล้วก็มีรูปผีเสื้อนะ แล้วก็มีกรงเอ่อ ต้องหาใบไม้มาใส่หรือไงวะใบไม้สามอัน อืม แล้วก็สัญลักษณ์นี้มันดูเหมือนเอ่อ เนี่ยเหมือนการแบบสลับร่างหรืออะไรบางอย่างอ่ะเหมือนเอา เหมือนเราเป็นวิญญาณแล้วเราสั่งสัตว์ประหลาดได้อ่ะ อืม ทางขวาเนี่ยมีรูปไอ้นี่ด้วยนะ อะไรวะรอยเท้าหมีอ่ะ กับแครอท เอ่ออีกาแล้วก็ผลไม้ในป่าอืม ไม่เข้าใจเลยอ่ะออกไปข้างนอกได้ไหม ออกไปข้างนอกไม่ได้ด้วย โอ้โหคุณผู้ชม ผมคลำอยู่นานมากผมเข้าใจแล้วไอ้จุดๆเนี่ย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 จุดๆเนี่ยเห็นไหมมันมีทั้งหมดเอ่อเท่าไหร่เนี่ยห้าอัน นี่แหละคือตำแหน่งของหลอดทดลอง อันสีดำเนี่ยน่าจะเป็นอันที่ใช้สำหรับการผสมสูตรยานะ โอเคได้แล้วก็มีอันซ้ายสุดนะแล้วก็อันขวาสุดสองอัน รับทราบครับเคมาผสมเลย เอ่อซ้ายสุดอันนึง แบบนี้ แล้วก็ขวาสุดสองอัน เฮ้ยเขียวว่ะเขียวเข้มเลย สีขี้มูก เอ้าแล้วมันก็ออกไปส้มๆใช้ได้ไหมวะเนี่ยสีมันดูแบบ สีมันดูไม่สวยอ่ะ <laughs> มันดูมันจะผสมไม่ถูกอะเนี่ย โอเคขอร้องแหละขอให้ใช่ทีนี้ก็จุ่ม อ่ะ เฮ้ยผีเสื้อกลายสีน้ำเงินคุณผู้ชมไม่แดงแล้วมา กินเข้าไปเลยลูก อ้ำ เป็นไงเออ เออมันยืนขึ้นมาแล้วฮะ แล้วไงต่อ พอมันยืนแล้ว ผมสั่งการมันได้เลยไหมตามมาเพื่อน เออตามมาสิ ไม่ได้ว่ะคุณผู้ชมตามไม่ได้เหมือนมันจะ ติดโซ่อยู่อะ อ่าถ้างั้นต้องทำยังไง เฮ้ยข้างล่างเหมือนจะมีการเคลื่อนไหวบางอย่าง นี่ไง มันขยับไปแล้ว อ๋อแล้วเขาก็มาขโมยของนี่เหรอ โอเคมีขโมยอะไรอีกไหมโอ้ไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกลับก่อนกลับก่อนกลับก่อนกลัว มีขโมยอ้า เดี๋ยวผมดูก่อนผมว่าไอ้โต๊ะโต๊ะจานตรงนั้นนะมันต้องขโมยของได้เดี๋ยวนะ ยังได้แครอทมาแล้วเนี่ย เดี๋ยวพอมันหันหลังนะผมเดินตามมันไปเลย อ่ะไป เดินตาม เดินตามเดินตามอย่าหันมานะ โอเค แล้วเราก็มาขโมยของครับ นี่ เอ้าขโมยไม่ได้เหรอ เอ้ยขโมยไม่ได้ เอ๊ะเราต้องทำอะไรวะ เอาแครอทมาผมจำได้ว่าในหนังสือมันมีแครอทนะอ่านก่อน อ๋อเอาแครอทมาปรุงยาแน่เลยนี่ใช้สูตรเป็นยาสามอันตรงกลาง โอเครับทราบอ่าอันนี้ ใส่ป้าย อันนี้ ไอ้สีสวยอยู่สีสวยอยู่ น่าจะใช่ โอ้โห ขาวขุ่นมาเลย สีมันดูเหมือนเหมือนจะทำผิดพลาดอะ สีมันไม่แบบโดดเด่นเลยอะ เอาแหละเรียบร้อยทีนี้ก็เอาแครอทมาจุ่มปุ๊บ แบบนี้ กลายเป็นแครอทชุบแป้งทอด เอ้ากินเข้าไป อร่อย ยำยำยำ เฮ้อโอ้โห อาจารย์เฮ้อ เฮ้ยเกิดอะไรขึ้น เอ้า คุณผู้ชม ผมได้เล่นเป็นสัตว์ประหลาด เฮ้ย ยังเจ๋ง อ๋อ มาแหละมีกำลังแล้ว แข็งแกร่งแล้ว มา นี่ ตัวใหญ่แล้วเฮ้อ ตายเสีย <laughs> ส่งตัวเพื่อนฉันคืนมาได้แล้ว โอ้ยน้องน้องกลัวใหญ่เลยสั่นยิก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 เลย เอ๊ะแล้วผมต้องทำยังไงต่อพังพังประตูนี้เข้าไปหรือเปล่า ไม่ใช่ เอ่อ กดอะไรได้บ้างอะ ไม่ได้เลยเหรอ อันนี้มีลูกคิดด้วยลูกคิดกดได้ไหม ไม่ได้ เฮ้ยอย่าบอกนะ ไม่จริงนะ ผมต้องผมต้องทุบน้องเหรอ ไม่ผมไม่อยากทำร้ายน้องอะ เฮ้ย อ่ะอย่านะ เออไม่ ไม่ อ๋อ อ้าวแล้วผีเสื้อออกมาแล้ว อุ้ยผมกลับมาเล่นเป็นคนเดิมแล้วครับ อุ้ยจริงๆผมไม่ได้อยากตีน้องอะ เดี๋ยวก่อนคือแบบ คือว่าเออก็เข้าใจว่าน้องอาจจะแบบเป็นคนที่แบบควบคุมสัตว์ประหลาดพวกนี้แต่แบบไม่ได้อยากทำร้ายขนาดนั้นน่ะ โอ้เออถือซะว่าน้องแค่สลบแล้วกันนะผมผมไม่ได้ฆ่านะครับ <laughs> ไม่ได้มีเจตนาจะฆ่าอันนี้ขึ้นโต๊ะได้ไหมไม่ได้ อะไรได้บ้าง อันนี้ต้องไปประตูนี้หรือเปล่า ไม่ได้ เอ๊ะยังไง หรือว่าจะเป็นลูกคิดลูกคิดอันนี้ ใช่ อ่า เล่นยังไงอะ เล่นยังไงวะ อย่างนี้เหรอ อ่า เอ้าไม่ได้อีก เอ่ออันนี้แล้วก็อันนี้ ไม่ใช่ เดี๋ยวมันไม่มีคำใบ้อะไรให้เลยเหรอ ไม่มีสูตรเหรอว่าแบบต้องทำยังไงเอ๊ะ อืม งั้นอ่ะสามอัน เปิดนี้ โอ้ ต้องสุ่มเอาเอง ต้องมั่วเอาเอง อันนี้แล้วก็อันนี้เลยได้ไหม โอ้โหแล้วแม่งเริ่มใหม่หมดไอ้บ้า อันนี้สามอันแล้วก็อันนี้ แล้วก็ อันนี้สองอันแล้วกันสองอันแล้วก็อันนี้ โอเค เมื่อกี้หนึ่งอันสองอันไม่น่าใช่เดี๋ยวนะสามอัน สี่อันไปเลย เออแล้วก็อัดไปตุ้ม เรียบร้อย เปิดประตูมา ไปแหละครับ ลงข้างล่าง ว้าว น้องเขาเก็บผีเสื้อไว้เต็มเลยอ่ะเต็มคลังเลย แล้วหยิบได้ไหมหยิบไม่ได้ อันนี้มีรถเข็นอยู่อ๋อ เดี๋ยวนะมันต้องปีนหยิบเหรอใช่ไหม ไม่ได้ ไม่ได้เดี๋ยวนะผมทำอะไรอ่ะ ต้องหยิบผีเสื้อตัวไหนอ่ะ ไหนวะ มีลิฟต์อยู่ด้วย ไม่ไป เหมือนจะต้องหากุญแจก่อน หากุญแจหากุญแจจากในเนี้ยเหรอ ไหนวะ อายผมเจอแล้วนี่ นี่มันอยู่ตรงนี้โอเค หยิบมา เอาแล้วเข็นมาวางฮะจะได้หยิบกุญแจ มาโดดขึ้นไป โดดขึ้นไป อืมกด เรียบร้อยได้กุญแจแล้ว ทีนี้ก็เอามาใส่ปั๊บ ไปกันเลย เออโห โอ้ my god โอ้ โอ้ my god ไอเด็กผู้หญิงคนนั้นมันลักพาตัวเด็กผู้ชายมา เป็นสิบสิบคนเลยเป็นร้อยคนเลยอ่ะ โอ้โห หนึ่งหนึ่งในนี้ต้องมีแบบเพื่อนของเราแน่นอนนะชัวร์ หาเพื่อนของเราก่อนผมจำได้ว่าเพื่อนเราผมทองเดี๋ยวนะ นี่ไงนี่หรือเปล่า กดก่อน เฮ้ยใช่ เออเออเป็นไรเป็นไรเพื่อน ฟื้นฟื้นสติ อุ้ย ไอ้ยา แล้วมีการอ้วกเอาหนอนออกมาด้วย โอ้โห อ๋อ อ้าวแล้วเรื่องจบอย่างนี้เลยเหรอ อ้าวจบเลยเหรอ <laughs> โอเค แล้วแล้วเด็กคนอื่นไม่ไม่ช่วยเหรอ อืมผมคิดว่าเขาคงช่วยแหละแต่ว่าแบบเขาคงไม่ได้ฉายไงนะเป็นใครจะไม่ช่วยแหละเนาะ โอเคครับคุณผู้ชมก็จบกันไปแล้วนะครับผมสำหรับเกม Creepy Tale เออสนุกดีนะชอบชอบชอบผมว่ามันก็เพลินดีแต่ว่าปริศนายากไปหน่อยนะผมรู้สึกว่าปริศนามันแบบ ไม่มีหินไม่มีอะไรบอกเลยอ่ะคือมันค่อนข้างจะหายากเดายากมากๆนะต้องลองผิดลองถูกลองกดนู่นกดนี่นะถึงจะได้ แต่ก็ใช้ได้อยู่นะครับสนุกดี อ่าแล้วก็สุดท้ายนี่ผมขอขอบคุณผู้ชมทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมกันนะ ถ้าใครชอบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กับผมด้วยนะเอาไว้เราเจอกันใหม่เกมหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ